สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อสิ่งที่เขากลัวที่สุดในตัวคุณ เช็คพลังงานของเขาหน่อยนะคะ ลัคนาหรือราศีของเขา โอเค ลัคนาหรือราศีกัน ตุล กุม กัน กุม ตุล พฤษภ เขาเป็นคนที่ มีโลกส่วนตัวสูง เป็นคนนิ่งๆ เป็นคนเงียบๆ แต่ฉลาดนะ คือเป็นคนที่รู้ทันคนอื่นแหละ แต่ไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยแสดงออก เก็บเงียบ เก็บรายละเอียดเก่งด้วย ที่เห็นนิ่งๆ เงียบๆอะ รู้ทุกอย่างนะ คนเนี้ย รู้แต่ไม่พูด แล้วก็ ค่อนข้างไปในเชิงที่ว่านอกจากจะโลกส่วนตัวสูงแล้วเนี่ย ค่อนข้างไปในทางแบบ เก็บตัวแล้วก็เก็บกดด้วยซ้ำ <chuckles> เพราะว่าเขาเป็นคนที่มีอะไรไม่บอกใคร เก็บไว้คนเดียวนะคะ แต่คนนี้ค่อนข้างมีความที่จะ secure สูงอะ คือเหมือนแบบ อาจจะเป็นคนที่ไม่ได้ไว้ใจใครง่ายๆ เพราะฉะนั้นเขาจะไม่พูดอะไรเยอะ ไม่แสดงออกเยอะ เขาจะมีพื้นที่ส่วนตัวที่ค่อนข้างจะหนาแน่น มีโลกส่วนตัวที่แบบ คือไม่ต้องการให้ใครเข้ามา เพราะรู้สึกว่ามันเป็นพื้นที่ safe zone ของเขา เป็นความปลอดภัยของเขา อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ชอบอยู่บ้านติดบ้านหรืออยู่ในพื้นที่ของตัวเอง อะไรอย่างเงี้ย ไม่ค่อยชอบออกไป เข้าสังคมหรือ ไปอยู่กับคนเยอะๆอะไรสักเท่าไหร่ คนนี้ชอบอะไรที่หนักแน่น ที่ชัดเจน ที่จับต้องได้ ไม่ชอบความตื่นเต้น ไม่ชอบความท้าทาย หรืออะไรที่เซอร์ไพรส์อะไรเงี้ย ไม่ชอบแบบนั้นนะคะ แล้วก็ให้ความสำคัญ กับเรื่องของบ้าน เรื่องของครอบครัว เรื่องของความมั่นคง เงินทอง ฐานะ คือ เขาไม่ใช่คนใช้เงินเก่ง แต่เป็นคนเก็บเงินเก่งมาก คนเนี้ย ค่อนไปทางขี้เหนียวเลยอะ <chuckles> ตัวคุณล่ะ ลัคนาหรือราศีของคุณนะคะ มี ตุล กุม ตุลกุมพฤษภ ตุลกุมพฤษภ คุณมีความคล้ายกับเขาอยู่อย่างหนึ่งนะ แต่ไม่หนักเท่าเขาอะคือเขาอะมีความแบบ โลกส่วนตัวสูงหรือว่าแบบมีพื้นที่ส่วนตัวค่อนไปทางเป็น introvert เลยแหละคือไม่ชอบเข้าสังคมไม่ค่อยชอบอยู่กับคนหมู่มากอะไรอย่างเงี้ยหรือเข้าแทบจะไม่ได้เลยมีความรู้สึกอึดอัดชอบอยู่ในพื้นที่ส่วนตัวมากกว่าแต่คุณอะเข้าสังคมได้ ไม่ถึงขั้นกับแบบอึดอัดแต่โอเคแหละอาจจะไม่ได้ชอบมากนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ดูมีเสน่ห์ สดใส ดูแบบ มีออร่าอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็เหมือนมีพลังงานในการ healing อ่ะ คุณเป็นสายแบบ heal ใจ เป็นที่รักของเพื่อนฝูงอะไรอย่างนี้นะแต่ว่าตัวคุณเองก็มีความอ่อนไหวมีความอ่อนแอในใจ ในขณะที่คุณสามารถ heal คนอื่นได้แต่ในใจคุณเองเนี่ย คุณอาจจะแบบ ไม่ได้ heal ตัวเองได้อะ แบบเวลาใครมีปัญหาอะไรมาคุณจะเป็นที่ปรึกษาที่ดีคุณจะเป็นคนที่ ช่วยเหลือเพื่อนๆ support หรือแบบให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ยให้คำแนะนำดีๆได้แต่ในขณะเดียวกัน เวลาที่คุณแบบ เศร้า หรือคุณมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยคุณกลับ แก้ปัญหาไม่ค่อยได้คือคิดไม่ตก คือไม่ค่อยจะฮีลตัวเองได้หรือให้คำตอบกับตัวเองไม่ค่อยได้แล้วคุณจะมีความลังเลโลเลไม่มั่นใจเพราะถ้าเป็นเรื่องของตัวเองแล้วคุณจะแบบ หาทางออกไม่ค่อยเจอ จะเป็นแบบนั้น แต่คุณเป็นคนที่มีความใจเย็น ค่อนข้างใจเย็น คุณกับเขาคล้ายกันตรงที่แบบใจเย็นนิ่งๆไม่ค่อยอะไรกับใครอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยมีปัญหาอะไรกับใคร แล้วก็จะเป็นคนคิดมากคิดเยอะ นะคะ ทีนี้ สิ่งที่เขากลัวที่สุดในตัวคุณคืออะไรคะ คนคนนี้เขากลัวอะไรที่สุดในตัวคุณ อย่างที่บอกไปว่าคนคนนี้เขาไม่ชอบอะไรที่เซอร์ไพรส์หรืออะไรที่แบบจับต้องไม่ได้อะไรที่ไม่มั่นคงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เขากลัวที่สุดก็คือ ความ ไม่มั่นคงของคุณ หรือความที่เขา ไม่รู้ว่า คุณคิดหรือรู้สึกอะไร แล้วเขามีความรู้สึกว่าคุณค่อนข้างมีความที่จะ ไม่ steady อะ ไม่ คือ ไม่มั่นคง ไม่เสถียร บางครั้งอารมณ์คุณก็ขึ้นขึ้นลงลง หรือมีความแบบโลเลลังเลอะไรอย่างเงี้ย เขาไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วคุณจะตัดสินใจอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นอะไรที่คาดการณ์ไม่ได้ คาดเดาไม่ได้ ซึ่งเป็นสิ่งที่เขาไม่ชอบอยู่แล้ว ทีนี้ เขาก็เลยกลัวในเรื่องของความแบบไม่นิ่ง ความไม่แน่นอน หรือความไม่มั่นใจ ไม่หนักแน่นอะไรของคุณ โดยเฉพาะเวลาที่คุณนิ่งๆ แล้วเขาไม่รู้ว่า เอ๊ะ อาการนิ่งแบบเนี้ย มันคืออะไร <chuckles> นิ่งคือ โอเคไหม หรือนิ่งแบบไม่โอเค นึกออกปะ บางคนแบบเวลาโกรธ ก็นิ่ง ไม่โกรธ มีความสุข ก็นิ่ง เนี่ย มันคืออะไรที่แบบอ่านยาก ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจ เขาก็เลยมีความแบบ กลัวการคาดเดาอ่ะ กลัวว่าแบบ อ่านใจคุณไม่ออก หรือดูคุณไม่ออก เพราะ ถ้าให้เขาเดาสุดท้ายแล้วผลลัพธ์มันอาจจะไม่ออกมาเป็นอย่างที่เขาคิดก็ได้ อะไรมันก็เกิดขึ้นได้ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่เขาไม่ชอบเลยกับการคาดเดาอะไรไม่ได้อย่างเงี้ย เขากลัวอะไรอีก เขาบอกว่าคุณดื้อ เขามองว่าคุณลึกๆแล้วคุณเป็นคนดื้อ แต่เป็นคนดื้อเงียบ ดื้อเงียบเนี่ย น่ากลัวกว่าดื้อแบบโวยวาย โวยวายออกมาซะ มันจะรู้ทุกอย่าง ไม่พอใจอะไร ถูกปะ เขาก็จะได้รู้ แต่ว่าคุณน่ะเป็นคนดื้อเงียบ และ แบบ เขามองว่าเวลาที่ คุณไม่ยอมก็คือไม่ยอมเลย คุณมีความอดทนสูง สูงมาก แต่ ใช้ไปในเชิงที่แบบ ใช้ไปในทางที่แบบว่า กับการดื้ออะ ดื้อหัวชนฝาอะไรประมาณนั้นน่ะ แล้วไม่หือไม่อือ ไม่อะไรเลยอย่างเงี้ย เขาก็เลยแบบว่า เวลาคุณงอแง คุณจะไม่ใช่สายโวยวาย เท่าที่ดูแล้วเนี่ย ไพ่คุณไม่มีความแบบโวยวาย แต่คุณเป็นลักษณะแบบดื้อเงียบ แล้วก็บล็อก logic ทุกอย่าง ก็คือ ไม่สนใจเหตุผล ไม่รับฟังเหตุผล แต่ก็ไม่ตอบสนอง ไม่เถียง ไม่หือ ไม่อือ แต่เขารู้ว่า คือ อารมณ์แบบประมาณว่ารับฟังแต่ไม่รับเรื่องอะคุณอะ คุณเป็นแบบนั้น ต่อให้เขาจะอธิบายหรือใช้เหตุผลอะไรยังไง คุณก็เหมือนแบบฟังแต่ก็ รับฟังแต่ไม่รับเรื่องอารมณ์นั้นนะคะ หรือแบบ พูดไปก็เหมือนหูคุณบล็อกทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่เข้าสู่ สมองหรือไม่เข้าสู่ใจคุณอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามันเหมือนกับว่าคุณอาจจะมีคำตอบในใจของคุณอยู่แล้ว หรือมี ความคิดแบบของคุณอยู่แล้ว ซึ่งอะไรที่เขาพยายามจะบอก อะไรที่เขาพยายามจะอธิบาย ถ้ามันไม่ตรงกับใจ ไม่ตรงกับสิ่งที่คุณอยากจะฟัง คุณจะไม่รับ เขารู้สึกอย่างนั้น เขาถึงมองว่าเนี่ย เวลาคุณเป็นแบบเนี้ย เขาเหนื่อย <laughs> เขากลัวมากๆเลย แล้วเขาก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะคะ อันนี้คือสิ่งที่เขากลัวที่สุด โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ จบการอ่านไพ่แล้ว ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ